150 ปีชาตกาลพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานี เสนอสารคดีบูชาธรรม ตามรอยพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต
ตอนที่ 5 พิจารณาอุบายในการสอนธรรม หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พำนับอยู่ที่ถ้ำไผ่ขวางจังหวัดนครราชสีมาต่อไปอีกระยะหนึ่ง พบความสว่างไสวในดวงจิตตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน ท่านได้พิจารณาอุบายในการสอนธรรมให้ผู้อื่นรู้ตาม เพราะเป็นเรื่องที่ยากที่จะปฏิบัติให้ได้ผลอย่างแท้จริง หลวงปู่มั่นได้กำหนดอุบายว่า การแนะนำในขั้นต้นนี้ ควรจะต้องดำเนินไปเฉพาะภิกษุสามเณรเป็นประการสำคัญ เพราะพระภิกษุสามเณรแม้เพียงองค์เดียว ถ้าได้เห็นธรรมที่แน่ชัดแล้ว จะไปสอนอุบาสกอุบาสิกขาได้เป็นจำนวนมาก แต่ก่อนที่จะสอนใคร จะต้องพิจารณาจิตของผู้นั้น ว่าควรจะได้รับธรรมอย่างไร ผู้นั้นควรจะนำไปปฏิบัติอย่างไร ถ้าเราไม่พึงรู้ถึงความเป็นจริง คือ อุปนิสัย วาสนา และบุพเพสันนิวาสแต่กาลก่อน ซึ่งจะเป็นเหตุให้เราได้ทราบชัดว่า ผู้ใดควรได้รับธรรมกรรมฐานอะไร และสามารถรู้ซึ้งได้ในกรรมฐานได้แล้ว เราจะยังไม่สอนใครเลยทีเดียว ด้วยเหตุนี้ การสอนกรรมฐานของหลวงปู่มั่นจึงได้ผลเต็มร้อย ซึ่งปรากฏเป็นประจักษ์พยานในบรรดาสานุศิษย์ว่า เมื่อหลวงปู่มั่นสอนใครแล้วต้องได้ผล ระหว่างที่หลวงปู่มั่นพำนับที่ถ้ำไผ่ขวาง ท่านสามารถรู้และเข้าใจในกิริยาท่าทาง และเสียงของสัตว์ต่างๆ ได้อย่างชัดเจนจนน่าอัศจรรย์ เช่น วันหนึ่ง มีลิงชั้นหัวหน้าฝูง 4-5 ตัว นั่งบนก้อนหินหน้าถ้ำ ชำเลืองดูหลวงปู่ พวกมันคุยกันว่า ฤาษีนี้ดีมาก ไม่เหมือนฤาษีองค์ก่อนๆนั้น บางทีก็ขว้างปาเรา เหมือนกับจะกินเรา และทำผิดธรรมเนียมของฤาษี ไม่ทำความเพียรเหมือนฤาษีองค์นี้นั่นเอง ถึงได้ต้องตายไปจนหมด เราเข้าใจว่าฤาษีองค์นี้คงไม่ตายแน่ เพราะฤาษีองค์นี้ร่างกายท่านผ่องใสมาก หลวงปู่มั่นฟังเข้าใจภาษาที่ลิงคุยกันโดยตลอด ท่านนึกในใจว่า พวกสัตว์เดรัจฉานแท้ๆ มันก็ยังรู้อะไรดีๆเหมือนกัน เมื่อออกจากถ้ำไผ่ขวาง หลวงปู่มั่นได้ธุดงค์ต่อไปทางเมืองลพบุรี พำนับที่ถ้ำสิงโตเขาช่องลม หรือที่เรียกว่า เขาพระงามในปัจจุบัน ซึ่งขณะนั้นเป็นปีพุทธศักราช 2456 หลวงปู่มั่นได้ระลึกว่า สาวกของพระพุทธเจ้าจะต้องถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นมูลเหตุ ถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นแบบฉบับ และถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอาศัย หลวงปู่มั่นใช้เวลาส่วนใหญ่พิจารณาแนวคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยละเอียด มีความเข้าใจอย่างถ่องแท้ แล้วท่านได้ยึดถือเป็นแนวทางดำเนินตามรอยบาทพระพุทธองค์จนตลอดชั่วชีวิตของท่าน รวมทั้งได้วางแนวทางการปฏิบัติให้สานุศิษย์สายกรรมฐาน ได้ประพฤติปฏิบัติเป็นแบบอย่างสืบเนื่องกันอย่างเคร่งครัด
ติดตามสารคดีบูชาธรรม ตามรอยพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานี 150 ปีชาตกาลพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต